ใช่นุ่มแหมนุ่มน้่ะนุ่มเลื่อนนะค่ะผมนุ่มเลื่นใช่ไหมผมนุ่มแท้นี่แหละค่ะคือผู้ใชยจริงแล้วก็มันเป็นเพลงที่น่ารักค่ะคิดว่าแฟนๆเราจะ้าชื่ <laughs> she don't even like girls, but she loves me. โอเคนะคะอเขินเขินเขินยังมันใจนั่นเออมันใจนั่นนะคะ ใช่นุ่มไหมนุ่มเลยนะค่ะผมนุ่มเลยใช่ไหมม่โอ้โหนี่แหละค่ะคือผู้ใช้จริงแล้วก็พรีเซนเตอร์ของแพนทิ๊ก I found a girl, I wanna be my girlfriend Found a girl, I wanna be my girlfriend. Told her that I wanna be her girlfriend, I wanna be her girlfriend. Now I am her girlfriend and I love her And I love her And I love her And I love her, I love her. She don't even like